สบายดีแม่ตู้เป็นหยังเนาะตักน้ำนะเบิ่งพี่น้องนี่น้ำงามอีหลีมันกุ้มแรงอยู่บ่นี่แม่ตู้กุ้มนะโดย
เอาไปหดสวนนะแม่เฒ่านี่
เออ เอาไปหดสวนนะนะอยู่ใส่ละแน่แล้วบ่ให้ซอยโดยอ๋อโอ้ยแข็งแรงอีหลีหดผักหดหญ้าแม่ตู้ในเฮือนน่ะโอ้ยเราเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วตอนนี้
เข้ากลัว
<laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบิดคำสิเว้าบ่าวลาวเนาะมื้อนี้บ่าวลาวก็อยู่ที่บ้านโพนทองพี่น้องเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในหมู่บ้านโพนทองกันพี่น้องตามชนบทพี่น้องชนบทก็แบบรู้สึกว่าช่วงนี้มันก็สิเป็นแบบว่าเงียบๆพี่น้องเอ้ยมันสิเป็นแบบว่าช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่หรือว่าวัยรุ่นหนุ่มสาวก็บ่ค่อยอยากมีเนาะส่วนหลายก็สิไปหาเงินหาทองแบบมันก็ตามยุคตามสมัยพี่น้องซุมื้อนี้เนาะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปหลายพี่น้องเฮ็ดให้คนวัยรุ่นหนุ่มสาวนี่แบบว่าออกจากบ้านจากหยังเนาะเพื่อไปหาเงินหาทองเพื่อครอบครัวเพื่อแบบหลายสิ่งหลายอย่างแหละในโลกปัจจุบันนี่เนาะไปเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศในหมู่บ้านเขาเจ้าพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิมีคนบ่มันเงียบๆพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งนำกันมื้อนี้เฮาก็มากับไอ้ทีมงานเฮาสองคนพี่น้องมากับจ่าดำเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศในหมู่บ้านในโพนทองพี่น้องมันแบบชนบทเนาะตกมาปีนี้มันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปหลายพี่น้องเนาะหลายคนก็ว่าเขาเจ้าไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่เนาะก็มีส่วนพี่น้องก็ไปหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะแต่ก็ส่วนหนึ่งวัยรุ่นหนุ่มสาวนี่ก็สิบ่ค่อยอยู่บ้านอยู่หยังพี่น้องเขาเจ้าก็สิออกไปหาเงินหาหยังเนาะมันบ่ว่าไผแหละยุคสมัยนี้พี่น้องบ่ว่าเจ้าว่าข้อยเนาะมันแบบคือแบบว่าทุกคนก็ต้องดิ้นรนกันน่ะเนาะเพราะว่ามันก็โลกเงินหั้นนะทุกคนก็ต้องแล่นนำเงินหาเงินหาทองพี่น้องเงินนี่คือสำคัญที่สุดเงินเป็นใหญ่พี่น้องในปัจจุบันนี้มันเฮ็ดให้คนตามชนบทนี่มันแล่นเข้าไปเมืองหมดพี่น้องเข้าไปในแบบประเทศที่แบบอย่างเช่นประเทศไทยบ่สิเนาะเป็นประเทศใหญ่ๆสิในเมืองในหยังคนสิหลั่งเข้าไปหาเงินหาทองหั้นนะคันสิเว้าก็ได้มันก็บ่มีไผอยากไปดอกคำสิเว้ากับพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็จำเป็นเนาะจำเป็นต้องจำเป็นต้องไปเพราะว่าซุมื้อนี้มันเงินทองนั่นแหละเนาะไปก็หาเงินหาหยังถ้าเราบ่หามันก็มันบ่ได้พี่น้องเราเจ็บเป็นอุ่นมามันก็ มันลำบากเนาะมันบ่มีเงินมีหยังหั้นเดะมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนี่แหละบรรยากาศชนบทมันก็สิแบบเงียบเงียบเหงาแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะตกมาปีนี้มันเงียบค่อนข้างที่จะเงียบหลายตามชนบทวัยรุ่นหนุ่มสาวเขาบ่ค่อยอยู่บ้านอยู่หยังกันดอกมีแต่พากันหลั่งไปหาเงินหาทองส่วนหลายก็ไปไทยก็หลายพี่น้องเนาะส่วนหลายเขาสิฮิตไปไทยแหละคนตามชนบทส่วนหลายสิไปไทยเลยพี่น้องเนาะก็ยังดียังมีประเทศไทยเนาะแบบว่าให้บ่อนทำหาเงินทำงานหาเงินนั่นนะก็ขอบคุณเนาะขอบคุณแบบว่าเราก็เคยไปแบบทำงานอยู่ที่ประเทศไทยพี่น้องไปหาเงินหาหยังก็เคยไปอยู่เนาะไปหาเงินอยู่ที่ประเทศไทยเนาะเอาสิมาถามแม่ตู้เนาะที่เราแบบว่าตักน้ำอยู่ สบายดีแม่ตู้เป็นหยังเนาะตักน้ำนะเบิ่งพี่น้องนี่น้ำงามอีหลีมันกุ้มแรงอยู่บ่นี่แม่ตู้
อ่อนนี่
กุ้มนะ
อ่อน
โดยอ๋อ
ระบบสบายน้อยบ่ได้ใช้น้ำปลา
บ่เห็นแต่บ้านอันหยังก็
เชียงบาน
บ้านเชียงวานเออ
เอาไปโคตรสวนนะแม่เฒ่านะ
เออ เอาไปเฮ็ดสวนนะนะ
แข็งแรงเจ้าเนาะ
อ๋อเจ้าเฮ็ดสวนแล้วเนาะทางนี้เนาะ
เราหวานเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวสินำไปเบิ่งพี่น้องไปตู้เราไปหดอยู่ใส่ละแน่เราบ่ให้ซอย <laughs> อ๋อปลูกผัก
ผู้เฒ่าบ้านเฮาบ่ได้ได้ได้
โอ้ย
บ่เฮ็ด
กันนั่นแล้วไป
ย่างก็
เขา
ย่างก็ยังยากแหละป๊อปลูกผักเลยเนาะ
แม่นเจ้าสุดยอดเลยเจ้าสุดยอด
พักเขา
ครอบครัว
อืมโดย
ไปขนาดเดียวดอก
บ้านเจ้านี่ประมาณจักหลังคาเด้อแม่ตู้
จังว่าเด้อ
ฮอดบ่ฮอดบ่ห้าสิบ
ว่า
บ่
ตาย
สองร้อยปลายไหมโดยอ๋อโอ้ยแข็งแรงอีหลีหดผักหดหญ้าเป็นแม่ตู้ในเฮือนน่ะโอ้ยเราเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วตอนนี้
เขากลัว
<laughs> เบิ่งพี่น้องหดผักเนาะ
แล้วลูกกันได้
ตู้ สุขภาพเราบ่ค่อยดีความเจ้าหั่นแหละ
ตาย
อืม
จ้า
อ๋อตักหันตักอยู่หั่นแล้วมาหดพี่เนาะอืม
แล้วบัดนี้แล้ว
โดยโดยคนแบบสมัยก่อนเนี่ยเจ้าขุดท่อลงเจ้าขุดท่อลงแบบว่าน้ำมันสิออกบ่เนาะเจ้าสิบ่ค่อยทางบาดาลนะหมู่บ้านนี่อะไรเขาเจ้าสิใช้น้ำมันนี่พี่น้องอืมน้ำกลุ่มแรงพี่น้องคักกะลีอันนี้เนาะ อักกะลีวะ นี่พี่น้องสร้างสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนเขาเจ้าคนโบราณเขาเจ้าสิมัก
อ๋องามกินก็ได้มันใส่งาม
มักใส่แบบแบบนี้นะพี่น้อง <laughs>
ก็หมายถึงมันใส่งามน้ำตก
อืม ใส่อยู่แล้ววะ ไปเด้อไปตู้ขอบใจเด้อ นี่ก็เฮาก็สีเราออกเลยเนาะก็ ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่เติบเนาะเพราะว่ามันก็มีผังทางถนนผังทางหน้าพี่น้อง มันมีถนนผังทางหน้าเนาะ มันมีสองข้างทางพี่น้อง เมื่อกี้เฮาก็เบิ่งแม่ตู้เนาะที่เราหดผักแข็งแรงพี่น้องเนาะ คนในชนบทนี่แบบเขาเจ้าสิมักหดผักหดหยังให้เด็กผู้เฒ่า ถ้าเฮาออกกำลังกายเฮาก็สิแข็งแรงพี่น้อง สมัยคนสมัยก่อนเนาะคนชนบทสมัยก่อนแบบ อายุยืนพี่น้องย้อนไปสิแหละเจ้าออกกำลังกายแบบขยัน เจ้าออกกำลังกายก็สิเฮ็ดให้แข็งแรงเนาะ โอ้ยังกินเนาะ ลาบปลาบ่ <laughs> ชนบทบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ขนาดยามนี้ยังส่ำนี้เนาะเกิดยามแล้งแฮ่งสิแล้วไร่แล้วนาคักคนแฮ่งสิบ่อยู่พี่น้องต่างคนก็ต่างไปแล้วบัดนี้เนาะหาเงินหาหยังหั้นเด้ มันแบบ มันบ่ค่อยจะมีคนอยู่บ้านอยู่หยังดอก ตามยุคตามสมัยพี่น้องเอ้ย ยุคสมัยมันยุคสมัยนี้หั้นเด้มันก็ ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปหลายเนาะยุคสมัยนี้ คนก็บ่ค่อยอยู่บ้านอยู่หยังดอก เอ้าคลิปนี้ก็มีหยังหลายพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิออกจากหมู่บ้านเขาเจ้าแล้วเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวสิแบบ ถ่ายบรรยากาศแบบชนบทให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะขอบคุณพี่น้องหลายเนาะบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยและฝั่งลาวเสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้นำพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีสวัสดีครับผม